สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ครับ ก่อนเริ่มคลิปครับรับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้น ตอนนี้รถขาดตลาดครับรถผมขาดมากผมอยากได้รถมือสองในราคาที่สมเหตุสมผลเราซื้อเราสู้ซื้อสู้ เต็มอัตราครับรถสปอร์ต รถเปิดประทุนรถ JDM รถ 90 มาเลยฮะเราซื้อไม่อั้นครับรถซิ่งซื้อไม่อั้นครับแล้วก็ในเรื่องของรถสปอร์ต รถพรีเมียมรถซุปเปอร์คาร์รถตู้เอาผ่านเวลไฟ รถ Mercedes-Benz ที่ว่าตอนนี้ราคาร่วงๆอ่ะมาเลย ซื้อไม่อั้นครับสู้ทุกคันดันทุกเคสกับ300 Garagelife Showroom ครับและชอบมากเลยนะ MRS นะเดิมๆอย่างนี้นะเรียกได้เลย MX5 ND NC NA NB เรียกมาเลยนะฮะ Z4E85 Z3 เรียกมาเลยซื้อไม่อั้นฮะรับซื้อครับ SLK R170 171 172 เรียกมาเลยครับ SLC Mustang นะฮะ Camaro เรียกมาให้หมดครับมานะฮะเจอจ่ายจบกับ300 Garagelife Showroom นะครับมาเราเปิดคันแรกเลยดีกว่า โตโยต้าเอาผาดครับ โตโยต้าเอาผาด ภายในวันเกิดผม 26 มิถุนายน 2567 ผมขายโตโยต้าเอาผาด หลังคาแก้ว 399 ไป 3,999,999 บาท ออปชั่นมีซันรูฟแต่ถ้ามีมามีอออะไรเพิ่มก็จัดไป นะฮะ 3,999,999 บาท รถผม service ศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศไทย warranty 3 ปี 50,000 กิโล นะฮะ maintenance 50,000 กิโลฟรีที่ศูนย์โตโยต้า นะฮะ ออปชั่นคุยกันที่มีซันรูฟอย่างเดียวนะ แต่ถ้าตอนที่จองแล้วมันมาแล้ว มีอะไรเพิ่มเติมเอาไปให้ 399999 เอาผ่านนะฮะ วอกซี่เอาไป 2,390,000 บาทเอาไป 2,290,000 บาทแถมเต็ม แถมทุกอย่างนะฮะแถมเต็ม คาเยนไฮบริด คูเป้ 4,990,000 บาทเอาไป 4,790,000 บาทพอ จัดไฟแนนซ์ได้4 ล้านดาว 790,000 บาทเท่านั้น นะฮะคาเยนคูเป้รถออกศูนย์ AS นะฮะ ย้ำนะฮะรถออกศูนย์ AS ครับคันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือครับ อ่ะ มาใหม่ครับ S660 2,200,000 ไอ้ 2,190,000 บาท คันนี้ รถ ขายรุ่นพี่ไปรถพี่ดีเจเพชรจ้าครับ ซื้อผมไปยอมขาดทุนวันนี้ครับ ซื้อไปประมาณขับเนี่ยกี่โลเองวะเปิดดูดิ จดทะเบียนแล้วนะ รถจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว พี่เพชรจ้าจะเอามาเปลี่ยนเป็นซูเปอร์นะฮะ ดูเลขไมล์ก่อนนะ ขออนุญาตนะ เลขไมล์223 โลจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เอาไป 1,999,999 บาท 999,999 บาท 1,999,999 บาทฮะ พูดไม่เยอะครับ นะฮะอ่ะ Spoon ผมก็ได้ปะ แต่ถ้าใครอยากได้ Spoon ผมขายให้ Spoon Complete ครับ คันนี้ 2,790,000 บาท ผมโปรโมชั่นพิเศษครับ คันเดียวเท่านั้น พอดีตอนนี้ผมมีโปรเจกต์จะ renovate โชว์รูมครับ ผมอยากได้เงินสดกลับ รถคันนี้ผมกล่าวว่า จะเก็บไว้ขับเองนะตอนแรก รถมีไมล์แล้วนะ ผมขับเรียบร้อยแล้วคันนี้ 2,790,000 บาท ผมลดทันทีเลยวันนี้เอาไป 2,490,000 บาท ลด 300,000 เลยเอาแค่ทุนคืน นะฮะ รถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านถึง 1.7 ล้าน อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ เกียร์ 6 speed อัลฟา Spoon สปอร์ตทั้งคัน นะฮะ 2,490,000 บาท แถมหมดทุกอย่าง ประกันภัยชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียน ขัดสีเคลือบแก้ว ฟิล์ม ครบหมดทำให้หมด ลดไป 300,000 เอาต้นทุนกลับ ใช้เงินนะฮะ ใช้เงินนะฮะ นะฮะ มาต่อฮะ อันนี้เอาผ่าจองแล้วนะฮะ เอาผ่าจองแล้วนะฮะ CLS ครับ CLS ตั้งอยู่ 899 service ล่าสุดมีบิลใจ service เกียร์มา120,000ครับ วันนั้นมีลูกค้าต่อ 850,000ลูกค้าไม่ยอมขาย วันนี้คุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วที่ฝากขายครับ CLS ปี 2012 รถสวยเลยนะฮะ รถ body สวยนะฮะ รถมีถ้าจะไม่ผิดมีแตะหน้ามาหน่อยแต่ไม่ถึงโครงในนะ แต่สวย รถ body สวยนะฮะ 859,000 บาท รถไม่มีถึงโครงในนะ อันนี้แบบอาจจะมีเฉียวๆบ้าง นะฮะ 859,999 บาทครับ นะฮะ CLS Sunroof จัดไฟแนนซ์ได้ 700,000 ฮะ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  คุยไม่เยอะ นะฮะ i8 499 ฮะ ลูกค้าฝากขายเลสเตอร์มี 19 คันในโลก มี 3 คันในไทย จาก 4,990,000 บาท ผมโปรโมชั่นวันนี้ครับ เหลือเพียง 4,390,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 3 ล้านถึง 3 ล้าน 5 4,390,000 บาท นะฮะ GTR ผมขายเลย GTR ลูกค้าฝากขาย6 ล้าน 5 6 ล้าน 7 9 หรือเท่าไหร่ไม่รู้อะ ผมขายราคาเงินสดนะ วันนี้นะ 5,999,999 บาท ผมบอกเฮ้ยขายถูกๆเถอะอย่าขายแพงเลย 5,999,999 บาท เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อใช้เงินประมาณสัก ไม่ถึงล้านอ่ะ 6-7 แสน นะฮะ เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ผ่อนเดือนละ170,000 กว่า นะฮะแต่ขอขายเป็นยอดปิดนะ 59999 นะครับ GTR R32 รถเป็น GDS ทำ GTR นะครับรถเพิ่งทำที่อู่ VJ มาจาก 3 ล้านกว่าวันนี้ผมโปรโมชั่นเหลือ 2,899,999 บาทครับ พูดไม่เยอะ นะฮะไปเรื่อยๆฮะ180 SX ครับของเพื่อนผมฝากขายครับตั้ง 900,000 กว่า ผมโปรมา 899 ถ้าคุณมาดูวันนี้นะ ผมมีส่วนลดให้ ผมโปรให้พิเศษครับเหลือ 859,999 บาทให้หมดเลยทะเบียนให้หมด ไปทำเองเกินผมบอกเลยล้อนิดโม่เบรกครบหมด 859,000 บาท 85999 ฮะ เทแคนจาก 799 เหลือ 6,999,999 บาทรถใหม่ป้ายแดงฮะ แคนบัส1,299,000ฮะ ไม่ต้องพูดเยอะไปเรื่อยๆสปรินเตอร์นี่ขายเท่าไหร่ ผ่อนเสร็จเท่าไหร่ เอางี้ ผมทำแอร์ไปแสนกว่าบาท รถผมเองฮะ ไม่ได้ใช้เลยใช้เฉพาะออกงานครอบครัวนะฮะ ดาว 999 ใช่ไหม ผ่อนถึงเท่าไหร่ กี่งวดนะ ประมาณ30กว่างวดใช่เปล่าเช็คดิดูดิ ผมลดให้300,000แล้วกัน ไม่รู้ว่าลงราคาอยู่เท่าไหร่อ่ะดาว 999,000 บาทลดไป 300,000แล้วกัน นะฮะ เท่ากับดาว699ผ่อนเท่าไหร่ รถเพิ่งทำแอร์ไปแสนกว่าบาทนะ 8-9 หมื่นอ่ะ ทำจอเครื่องเสียงไปอีก 4-5 หมื่น จอนี่เป็น Android ครบหมดเลย อย่างตึงอ่ะไม่รวมเลขทะเบียนนน300นะ
ก็อีกประมาณ40 งวดงวดละ6 ดาว
50,000 กว่าบาทอีก60 งวดนะฮะ 58,932 งวดอีก42 งวด ขายดาว 999,000 บาทลดไป 300,000 แต่ง VIP มาเกือบ2 ล้าน นะฮะ ไปกันต่อฮะ พีรูดครับ699ราคาคุยได้นะไม่รวมเลขทะเบียน restore ใหม่หมดแล้ว นะฮะดีแม็ก 159,000ไม่รวมเลขทะเบียนฮะ ขายหมดอะ ต่อฮะ Z4 179ราคาคุยได้นะขายได้ขายรถผมเอง MRS เพิ่งเข้าใหม่ รถแบบ32นะฮะ 1,090,000 บาท หาดิมึงไปหาสภาพนี้หาที่ไหน 1,090,000 บาท มีไม่เยอะเติมไม่พักนะฮะ MRS ชุดแต่ง TRD Stage 2 ล้อเดิมทุกอย่างเดิมภายในแดง IM 6 สปีด แท้นะฮะสภาพเดิมๆส่งประกวดนะครับ 1,090,000 บาท MX5 20 ปี Anniversary เก็บเบาะมาเรียบร้อยหมดแล้วนะสวยกิฟ รถสวยกิฟครับภายในสวยกิฟ สีเก็บแล้วเบาะเก็บแล้วล้อเปลี่ยนแล้วทุกอย่างทำใหม่หมดแล้วนะฮะเอารถผมใช้เองคันนี้ชื่อผมเลยมั้งโอนเขาชื่อกูแล้วมั้ง โอนเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้ ขายครับ 1,290,000เก็บไปเรื่อยๆเก็บจนครบหมดแล้วเนี่ย 1,290,000นะฮะอิมเพรซ่าไม่รวมเลขทะเบียน 888,888 บาทครับ นะฮะ โนอาไฮบริด ก็มีอันนี้โนอาเบนซิน มี Head Up Display ครบหมดเลย 2,490,000 บาทลด 200,000 เหลือ 2,290,000 บาท นะฮะ โนอาไฮบริดสีขาวคันนี้รถลูกค้า เรามีโนอาไฮบริด สีดำอยู่นะฮะแล้วก็โนอาเบนซินสีขาวอยู่ โนอาไฮบริดสีดำ 1,790,000 บาท 1,799,000 บาท โนอาเบนซิน 1,899,000 บาทสเต็ปวากอน E H E E A E R E H E V R 1,799,000 บาทครับนะฮะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะเราเปิดบูธที่เซ็นทรัลพระราม 2ในวันที่ 26 นะครับและวันที่ 16 นี้วันเกิดผมด้วยฝากกันเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับกับ300 Garagelife Showroom ครับใครอยากขายรถยนต์มือ 2 ติดต่อเรามาได้หรือใครอยากจะมาแลกเปลี่ยนรถใหม่รถ turn อะไรเงี้ยได้หมดนะฮะกับ300 Garagelife Showroom นะครับและเดี๋ยววันนี้เจอกันที่ลุกลวกฮะ ลุกลวกตอน3 ทุ่มร้านพี่บีมครับพวกเราจะไปขับรถกันชิวๆไปร้านลุกลวกกันครับสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ ใจคุณก็บอก